สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ แหม จำมับครับ ลากขึ้นไปเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเต้นออกจากเพื่อนได้ไหมเนี่ยนะเขาลากไปน่ะยับขอเต้นน่ะ ยับออกยังไงรถจะถอยไปรถจะลากไปเอาออกเหยียบ ไปแล้ว
ดีขึ้นได้ปะเนี่ย
มันดีขึ้นยังไงไอ้ขมหม้อบ่ออกก่อนไหนมันขวดออกจังเลยเขาไหม เอาออกก่อนไหมเอาขึ้นก่อนไหม เอาขึ้นก่อนไหม ลูกพี่ลูกพี่เอาเอาออกก่อนยังขวดเห็นจังเลยเขาไหมเลยป่ะ ให้เอ็ด ลากออกลากออกก่อนให้มันให้มันเปิดหน้าดินแล้วถมไม่จังยังดีกว่า ลากลากลากออกก่อนผมมาลากออกก่อนเปิดหน้าดินไหมยังเข้ามา เดี๋ยวเรากำลังออกให้ เอาออกเพื่อนกันเลยเอาเอาออกมันมันลากรถไปหันเอาออกกัน เอาไปกันได้ เอาไปห่างรถปั้นน่ะ นี่แหละบอกว่าได้ฝ่ายให้งานให้งานให้ได้ไม่ได้เห็นสองเดียวเอาไปหางรถปั้นน่ะนะ คนลงมาแล้วมันดิคนรู้เพราะว่างานมันเร็ว มันเหลืออยู่น้อยตัวมันเหลืออยู่นี่อ๋ออ๋อ ใจเย็นได้เอ้เอาผู้เล่นครับผู้เล่นผู้เล่นผมผู้เล่นครับผู้เล่น
อันนี้เดี๋ยวปลาปาก
อ่า เออ เกี่ยวก็อยู่ เนี่ยเลี้ยมาห้องนี้แล้วเห็นเลี้ยมาห้องนี้นี่นี่ ห้องฟางแดงเนี่ยเราก็เลี้ยวไปหาเลยพ่อ จอดเมื่อไหร่เนี่ย
มุมพับด้วย
จอดโน่นๆนั่นแหละ มองบลม บลมแต่ว่าคำนี่มานี่ไปนี่บลมไหม มามุมมาตามใครเนี่ยมั้งผมขอมาตั้งวันขอสำรวจมึงมาแล้ว
แม่เหลียหมู่บ้านมันไม่ได้ยกอ่ะ แม่ ผม มาลายเดียมาลายแดง
เนี่ยแล้วมันหลุดเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปเนี่ยถอยดักเขาถอยดักไว้เห็นปะ ถอยดักไปหันเลยอยู่หันพ่อจอดเลย
แกนเบิด
มันมีลมอยู่หม่องเดียวนี่หม่องเขาขุดออกเนี่ยมันเป็นว่าไม่น้องอันแก่นเหมือนทางนะ อ้าวถอยพี่ถอย ลากเลย เอ็ดเอ็ด ถอยครับถอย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 ไปเลยไปเลยไปเลย ไปไป ไป ลากไปลากไป โอ้ยมันของเฟี้ยงของฟางแต่ไม่ได้ลมเนี่ยค่าค่าเสียกฟาง แหมพี่น้อง เออมาเอาดินเปียกออก โอ้ ยูทูบเบอร์ช่องหลักมาแล้วครับช่องใหญ่มาแล้ว ช่องใหญ่มาแล้ว
สุดยอดเลยครับวันนี้
สุดยอดแต่เมื่อคืนแล้วครับเมื่อคืนไม่มาดู
ตั้งแต่ แต่เป็นหมอลำมาวันนี้แหละ
เออ
ใกล้แต่มาไม่ถูกมาแบบทุลักทุเลมาก
เอ้ารถครัวเมื่อวานมานี่ใช่ไหม
เออ
วันนี้ รถมาอยู่ฝั่งข้างมาอยู่ฝั่งข้างโน้นต้อง
คอยกับคอยกับไปหันมาเมื่อกี้
เตี้ยเอ้า
คอยพาไหทบาทนั่งไปเป็นหมูมาพี่ สุดยอดบ่
เมื่อวานผมสามรอบลงไปบนรถนี้มาอะไรถอยกลับไปกลับมาวนหน้าวนหลังอยู่นี่มัดมือมามัน <laughs> จนจนมาได้จอดอัน เบิ่งเขาเจียวเขาเลยบอกบอกเขามาเลย <laughs> เขามาพอเมื่อวาน คักขนาด โอ้จำมึงเลยเนาะ นี่แหละการใช้งานน่ะเขาบอกว่าให้เขามันแล้วกันนักการให้เดียวกันได้ว่ามันงานมันซ้ำซ้อนกันไม่ให้งานบ่ได้มูลให้งานบ่ได้นี่แหละเหตุผลนะ เนี่ยพี่น้อง ขึ้นเลยครับเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นพุ่นครับพี่น้อง ขั้นนี้ลากขึ้นมาแล้ว ขั้นพุ่นจะเป็นยังไง เอาเอาขั้นพุ่นเขา พุ่น ทำไปทั้งพุ่นเราขั้นพุ่นเขาก่อนเลย
ไอพี่พี่ง่ายบอกมาเลยครับ
ได้ไหมเนี่ยเอ็ดเนี่ยขั้นพุ่นอ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ เอาขั้นนี้เขาก่อน ขั้นนี้เขาก่อน ดังไปเอาขั้นพุ่น เอ็ดเอ็ด ควบควบ เอาพี่น้องเอาเขาทีละขั้นครับขั้นพุ่นขึ้นแล้ว เอาพี่น้องมาแล้วครับเชียนบังไฟเฮ้าโอ้ครับ ดูฐานบังไฟเอามวนกบแล้วครับพี่น้องหลังเวทีเฮ้ามือนี้ครับ <laughs> จากบังไฟจากรถแข่งจากหมอลำเว้ย บันเทิงครับมือนี้บันเทิงบันเทิง เฮ้ย มวนกุบฟ้าแล้วพี่น้อง นี่ครับฐานบังไฟมาแล้วครับ โอ้ยบังไฟหน่อย จักบังครับเอามาจักบังพอ ฮะ สี่สิบ ยี่สิบบังเอาเอาจักบังมาเนี่ย เอามาอะไรจักบัง อืม เอาขั้นนี้เขากันแล้วจังไป
ออกไปทั้งไหน
เอาเขาเอาเขามองได้ไหม
มันที่เข้าไอ้เขาบอกว่าได้คุยที่กันบ่
ถอยได้ป่ะเนี่ย อ๋อพี่น้อง เอาเขาทีขั้นนี้แล้วต้องไปขอตั้งหุ่น พี่น้องเอาเขาทีละขั้นครับ ฮะ เนี่ย
เอาอ้วน อุ้มไปเลยล่ะ
ไปอ่ะ
บอกว่าปิดประตูปิดตู้แล้วก็เบิ้งมองเตรียมมอง หารถยับรถไปอีก
ฮะ
เอารถยับรถก่อน
โอ้ ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ